โลเทสโลเทสครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะนำ APN ตัวที่ผมใช้อยู่ณปัจจุบันนี้มาแจกให้กับ FC ทุกๆคนกันได้เข้าทดสอบลองเข้าใช้งานกันเลยนะครับผม ขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรมากก็ไปที่การตั้งค่าเลย เพื่อนๆคนไหนที่อยากลองใช้อินเทอร์เน็ตแบบเร็วลื่นไหลและแบบเสถียรเสถียรเล่นเกม หรือใช้กับเน็ตแอป VPN ก็ให้ตั้งค่าตามผมไปเลยนะครับ ไปที่เพิ่มเติม เครือข่ายมือถือนะครับ ชื่อจุดเข้าใช้งาน การตั้งค่านี้ก็จะเป็นในส่วนของ SIM2 นะครับผม ใครที่ยังไม่เคยตั้งก็ให้ไปตรงรูปบวกขวามือบนนะครับ กดเข้าไปเลย ส่วนของผมนี้ตั้งค่าไว้แล้วเรียบร้อยนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ชื่อนี้เพื่อนๆจะตั้งค่าเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับผม เสร็จแล้วก็กดตกลงไป ส่วนค่า APN ให้ใส่คำว่า www.asianet.co.th นะครับผม แล้วกดตกลงไป ส่วนค่าพอร์ตให้ใส่คำว่า 8080 นะครับ กดตกลงไป ส่วนชื่อผู้ใช้งานให้พิมพ์คำว่า TRUE ตัวพิมพ์เล็กนะครับผม ขีดด้านใต้นี้ไม่เกี่ยวนะครับ มันไม่ใช่ แล้วกดตกลงไป ส่วนค่ารหัสผ่านให้ใส่ TRUE ตัวพิมพ์เล็กอีกเหมือนกัน แล้วกดตกลงไปครับผมเซิร์ฟเวอร์ไม่ใส่ MMC ไม่ใส่ Proxy MF ไม่ใส่ Port ไม่ใส่นะครับ เลื่อนลงมาอีกประเภทการตรวจสอบสิทธิ์ก็ไม่ใส่ มาที่ประเภท APN ให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่า default ลูกน้ำ WAP ลูกน้ำ NET ลูกน้ำ แล้วก็ LET ลูกน้ำ LAIA ตุ้ย แล้วกดตกลงไปนะครับ ส่วนประเภทโปรโตคอล APN หรือโปรโตคอลการโรมมิ่งก็อันที่มันตั้งมาไว้กับเครื่องด้านใต้ก็เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วตรวจเช็ครายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วกดตกลงไป บันทึก โอเค แล้วกดเข้าลองทดสอบใช้งานกันดูนะครับผม ในส่วนตัวของผมแล้วก็น่าจะรู้นะครับผม ถ้าเป็นตัวที่ผมใช้อยู่ณปัจจุบันนี้ถ้าแจกให้กับเพื่อนๆหลายๆคนได้ใช้งานก็หวังว่าคงจะถูกใจกันด้วยนะครับสำหรับ คลิปใน EP นี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกับผม ใน EP ต่อไปนะครับ ว่าเราจะอัปเดตตัวไหนมาให้เพื่อนๆได้ลองใช้งานกันอีกก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อให้ได้รับการแจ้งเตือนด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกัน แล้วเจอกันใหม่ ในคลิปหน้า สวัสดี บ๊ายบายกันด้วย